ครับวันนี้ก็จะเป็นรถที่ใช้นะครับทริปสวนผึ้งนะครับ ก็จะมี กล่องหลังนะครับ แล้วก็ ใช้สายรัดนะครับ รัดเต็นท์ไว้ข้างหลังนะ เออผมซื้อเหล็กมาเพิ่มนะครับ มาติดเพิ่ม พอดีผมขับแก๊ปอยู่ด้วยก็เลย เอามาใส่นะครับ ไว้ผูกกล่อง แล้วก็ติดพวก เหล็กที่มัน สไลด์ได้นะครับ เวลาเติมน้ำมัน กล่องอันนี้ก็จะเป็น พี่ที่รู้จักเขาให้มานะครับ ก็เลยไม่ต้องซื้อ แล้วก็ ติดแฮนด์บาร์นะครับ อันเล็กสั้นนะครับ สองข้าง แล้วก็ที่ยึดมือถือนะครับ ที่เหลือก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลย มีแค่นี้แหละ ผม ไม่ค่อยได้ออกทริปบ่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้แต่งอะไรมาก แล้วก็วิ่งกลางคืนไม่ค่อยบ่อยก็เลยไม่ได้เพิ่มไฟนะครับ เมื่อก่อนจะติดที่ชาร์จโทรศัพท์ไปด้วย แต่ว่าตอนนี้พังไปแล้ว ก็เลย ปกติถ้าออกทริปหลายวันนะครับ ตอนที่ผมไปการนะห้าวัน ผมเอาโซลาร์เซลล์นะครับ ติดไปด้วย เอาไว้ชาร์จ ก็ช่วยได้ช่วยได้นะครับ แต่มันก็ชาร์จช้า โอเค นี่ก็เดิมๆนะครับ ที่ยึดมือถือผมเป็นแบบ ปลดล็อกง่ายนะครับ ใส่ง่ายนะครับ เป็นตัวยึด สปริงนะครับ วิ่งก็แน่นหนาดีนะครับ ก็วิ่งร้อยหนึ่งนี่ก็ก็ไม่หลุดนะครับ แน่นดี ตัวนี้ตัวใหม่แล้วตัวเดิมผมเพิ่งแตะไปนะครับ แต่ตัวนั้นก็ใช้มาปีหนึ่งนะครับ ถึงถึงแตะ นี่ครับรถรวมๆนะครับ มีแค่นี้ ไม่ได้แต่งเยอะนะครับ